ชีวิตมั่งคั่งด้วยพลังเบอร์มงคลกับอาจารย์กุ้งแซ่บนะคะ วันนี้มาที่ EP ที่ 2 ในหัวข้อที่ว่าจะเลือกเบอร์ยังไงให้ดีกันกับชีวิตนะคะ หลายๆคนที่ไปเลือกเบอร์มาแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าเบอร์นั้นอ่ะมันดีกับชีวิตเราหรือเปล่า หรือบางคนเข้าใจว่าดีแต่จริงๆแล้วมันดีไม่จริงก็มีนะคะ เกณฑ์ของการเลือกเบอร์นะคะ ก็คือวิธีการที่เราจะดูว่าเราจะเลือกเบอร์อะไรให้ดีกันกับชีวิตเรา เราจะต้องรู้ 3 อย่างนี้ค่ะ ข้อแรก เอาวันเดือนปีเกิดของคุณไปวิเคราะห์ฐานดวงว่าฐานดวงของคุณ ตกลัคนาอะไรและดาวอะไรที่มันดีกันกับชีวิตเรา ดาวที่เป็นเลขดีนะคะ ดีกันกับชีวิตเราได้แก่ ดาวที่เป็นดาวกระดุมพระแปลว่ารายได้ประจำสม่ำเสมอ ดาวลาภะคือรายได้ที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆ โชคฟุกๆ เหมือนเป็นโบนัสนะคะ ดาวสุภะคือความสำเร็จคือผู้หลักผู้ใหญ่คือชื่อเสียงนะคะ ดาวกัมมะคือดาวงานนะคะ ดาวปุตตะคือลูกบริวารลูกน้องปัตตนิคือคู่รักคู่ครอง ดาวอะไรก็ตามที่สามารถใส่ในเบอร์โทรศัพท์ได้ แต่ยกเว้นดาวอรินะคะ ดาวอริเนี่ยไม่ควรใส่ไปในเบอร์โทรศัพท์นะคะ ยกเว้นแต่ว่าดาวนั้นเป็นดาวดวงเดียวที่อยู่สองเรือน เช่น บางคนที่มีดาวศุกร์เป็นทั้งดาวอริและดาวสุภะอันนั้นใส่ได้ เพราะความเป็นสุภะนั้นยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่และมีประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่ามากกันกับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นคืออาจจะต้องยอมให้มันมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาอยู่บ้าง แต่ความเป็นสุภะมันเกิดความเป็นมงคลกับชีวิตเรา เราจะต้องเลือกเอาเลขนั้นมาใส่นะคะ หลายคนอาจจะบอกว่า อาจารย์แล้วหนูเรียนรู้มาว่า ถ้าเป็นเลขกาลีห้ามใส่ในเบอร์โทรศัพท์ อันนั้นเป็นการวิเคราะห์แบบหยาบๆ เลขกาลีคืออะไร คือเลขที่เลือกตามหลักทักษะนะคะ ทักษะก็จะมีเรือนบริวารอายุเดชศรีมูลอุสามนตรีกาลี ซึ่งเราจะนับจากวันที่เราเกิด เป็น วันที่เราไปนับจากวันที่เกิดก็คือเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยก็จะนับเรียงกัน บริวารอายุเดชศรีมูลอุสามนตรีกาลี อันนั้นเป็นการจัดแบบหยาบๆนะคะ อาจารย์ไม่สนับสนุนให้การจัดแบบนั้นเท่าไหร่นัก เพราะอะไร เพราะถ้าหากว่าคุณไม่ได้ดูดวงเชิงลึกนะคะ คุณไม่ได้ดูดวงเชิงลึก คุณจะพลาดโอกาสในการได้เลขดีๆ ซึ่งหลายคนมองว่าเลขนั้นมันเป็นอริของหนูนะคะ อาจารย์ หนูเกิดวันจันทร์ไม่ควรใช้เลขหนึ่งเพราะอาทิตย์เป็นอริ ดาวอาทิตย์เป็นศัตรูของหนูนะคะ เลขหนึ่งเป็นอริของหนู แต่ถ้าหากว่าคุณเอาดวงของคุณ มาเช็คฐานดวงแล้วปรากฏว่าดาวอาทิตย์เนี่ยที่มันอาจจะเป็นอริกับคนวันจันทร์ แต่ในลัคนาเกิดของคุณดาวอาทิตย์เป็นดาวลาภะแปลว่าโชคลาภก้อนใหญ่ๆ คุณก็จะเสียโอกาสจากการที่คุณมีความรู้เพียง ไม่เขาเรียกว่าความรู้ที่ไม่ครบถ้วนและนำไปจัดเบอร์และทำให้คุณเสียโอกาสดีๆในการได้เบอร์มงคลที่แท้จริงไปใช้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะในส่วนของการจัดเบอร์เนี่ยอาจารย์เน้นเชิงลึกนะคะเน้นเชิงลึกที่ส่งผลต่อชีวิตของคุณจริงๆจากฐานดวงเกิด ไม่แนะนำให้จัดแค่รู้ว่าดาวนั้นเป็นอริใน ลักษณะของการดูแบบทักษะอันนั้นตื้นเขินเกินไปจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆได้นะคะและถ้าหากว่าดาวของคุณ บางดวงที่มันอยู่สองเรือนอยู่สองเรือนแปลว่าอยู่สองบ้านนะคะเวลาที่เราดูโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันจะมีเรือนเขาเรียกว่าเรือนตนุเรือนกระดุมพระเรือนสุภะเรือนลาภะอะไรต่างๆเนี่ย ดาวบางดวงมันจะอยู่สองเรือนอย่างเช่น อาจจะเป็นดาวอริด้วยแล้วก็เป็นดาวลาภะด้วยนะคะอาจจะเป็นดาววินาศร่วมกันกับดาวมรณะอะไรเงี้ย คุณต้องเลือกดูว่า ถ้าเรือนนั้นเป็นเรือนร้ายคู่กับเรือนดีใช้เลขนั้นได้แต่ถ้าเกิดเป็นเรือนร้ายอย่างเดียวเช่นเป็นดาวอริโดดๆเลยดวงบางคนที่อย่างตัวอย่างมีเลข8เป็นอริ อันนั้นอ่ะไม่ควรใช้เลข8ในเบอร์แต่ถ้าเกิดดวงคนนั้นมี เลข3นะคะเป็นทั้งลาภะและเป็นทั้งลาภะและวินาศคุณสามารถใช้ได้เพราะว่าความเป็นลาภะมันส่งผลยิ่งใหญ่ซึ่งหลักๆเกณฑ์ของการดูเวลาดูเบอร์เนี่ยหรือว่าดูดวงดาวหรือดูดาราศาสตร์เนี่ย ดาวที่มันจะอยู่เรือนเดียวมันจะมีอยู่แค่4ดวงคืออาทิตย์ จันทร์ ราหูและเสาร์ อาทิตย์คือ1จันทร์คือ2ราหูคือ8เสาร์คือ7 4ดวงเนี้ยที่จะอยู่ประจำแค่เรือนเดียวคือมีบ้านหลังเดียวไม่ได้มีบ้านสองหลังเหมือนดาวอื่นแต่ดาวอื่นจะมีบ้านสองหลังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่า ใครบางคนที่เช็คดวงแล้วราหูเป็นอริคุณใช้เลข8ไม่ได้บางคนเช็คดวงแล้วดาวเสาร์เป็นอริคุณใช้เลข7ไม่ได้บางคนเช็คดวงแล้วดาวอาทิตย์เป็นอริคุณใช้เลข1ไม่ดีหรือดาวจันทร์เป็นอริคุณใช้เลขนั้นไม่ดีนะคะแต่ก็ต้องดูองค์ประกอบเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งนะคะว่าดูว่าไอ้ดาวอรินั้นน่ะมันไปอยู่ในเรือนที่ส่งผลเสียหรือว่าเป็นเรือนที่ยังส่งผลดีอย่างเช่นบางคนดาวอาทิตย์เป็นอริก็จริง แต่อริตกลาภะแปลว่ามีศัตรูจึงจะสามารถได้ตังค์หรือได้ลาภมีคู่แข่งหรือมีปัญหาจึงจะสามารถได้ตังค์ได้ลาภอันนี้ก็ต้องนำมาพิจารณาเป็นรายเคสเพราะดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอันนี้อาจารย์ให้หลักข้อแรกๆในการจัดเบอร์ว่าเราควรจะเลือกเลขอะไรเราจะต้องรู้ว่า ดาวของเราหรือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเราเนี่ยเวลาที่เราเอาไป วิเคราะห์ตามหลักทักษะแล้วอ่ะเราเป็นลัคนาอะไรและดาวอะไรเป็นอริไม่ควรใช้ให้ตัดเลขที่เป็นอริอย่างเดียวถ้ามันเป็นอริที่อยู่เรือนเดียวตัดเลขนั้นออกนะคะแต่ถ้าเกิดมันมีความเป็นทั้งอริทั้งเรือนดีด้วยแล้วก็เรือนเสียด้วย ยังสามารถใช้ได้เพราะไม่อย่างนั้นถ้าหากว่าเราตัดทิ้งหมดแหละ มันจะเสียโอกาสของการได้ตัวเลขดีๆหรือคู่ดาวดีๆมาบรรจุไว้ในเบอร์ค่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะแต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่าโหอาจารย์มันยุ่งยากอ่ะ ให้อาจารย์จัดให้ปลอดภัยกว่าค่ะสนใจจัดเบอร์มงคลหรือสนใจนำเบอร์ของคุณมาวิเคราะห์ก่อนฟรีได้ search หาอาจารย์กุ้งแซบนะคะทั้งใน Facebook หรือใน TikTok ก็จะเจอค่ะแล้วพบกันใน EP ที่3ค่ะสวัสดีค่ะ